ในห้องหุ่น ผมเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่านบก็เป็นคนที่ มีความสับสนอยู่ในชีวิตแล้วก็เป็นคนที่กำลังพารานอย กับอดีตของเขาอะไรเงี้ยแต่คือปัญหาของตัวละครก็คือมันจำอดีตตรงนั้นไม่ได้
นบ มาทำอะไรที่นี่วะ หายหัวไปเลยนะมึงอ่ะ
นบเนี่ยคือเขาเป็นคนแปลกหน้า เขาก็ดูเป็นคนที่ค่อนข้างแบบบุคลิกแปลก แล้วก็อยู่ๆก็เข้ามาถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ย ซึ่งเราคิดว่าแบบเฮ้ยคุณมาพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ย เราไม่ได้แบบเชื่อในสิ่งที่คุณพูดออกมาอะไรเงี้ย
คือมันเหมือนเป็นตัวละครที่มันเกิดทรมาในชีวิตมันเลยมันก็แต่มันไม่รู้ว่ามันคืออะไรคือมันก็จะมันแค่จำได้ว่ามันสำคัญต่อชีวิตมันเหตุการณ์นั้นนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็มันหยุดนิ่งไม่ได้จนกว่ามันรู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันคืออะไรกันแน่